เอกลักษณ์และศักดิ์ศรีการกีฬาสร้างค่าสามัคคีปีหน้านี้เดือนสิงหามาพบกันที่วัดบึงตะโกน
ครับอย่างไรก็แล้วแต่แล้วก็ขอชื่นชมครับทีมงานพระวัยสื่อสารมวลชนครับแหมปฏิบัติหน้าที่ดีเหลือเกินส่งภาษาใบ้นี่รู้เรื่องแล้วกับผมอ่ะ
บางละปูหรือไม่สอทอจะรีพ้นไม่พ้นตอนนี้พิษณุพิษณุบอกว่าใส่ไปฟังไม่เรียกแล้วพิษณุพิษณุบอกว่าขนาดฝีพายหนีจากพรพันมาพายกันเต็มศึกเลยพิษณุพิษณุใส่ไม่เรียกแล้ว
ไปไม่เลี้ยงแล้วสอทองอยู่ฝั่งกันโน้นล่องน้ำแดงมาแบบมาแบบเปิดกระจุยกระจายเลยไว้น้ำเป็นฝอยกระจุยกระจายเลยหัวมาแล้วครับสไลด์โค้งมาแล้วมีสนามนี้สนามเดียวที่สไลด์โค้งนะครับไม่เหมือนรถแข่งดูนี่ว่าแข่งเรือแข่งพายกันแข่งได้นี่ว่าละนี่ว่าร้อยสิบชีวิตอยู่ในน้ำร้อยสิบหัวใจอยู่ในน้ำดูที่ว่าปุ้ยประดาทองปุ้ยประดาทองพิษณุจะทำยังไงจะทำยังไงพิษณุพิษณุจะทำยังไงในเมื่อต่างโคนต่างตามแล้วสอทองก็ไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้น้ำเป็นฝอยกระจุยมาใจและจะหนีตลอดรอดฝั่งหรือไม่
เอาเลยสาวแก่แม่ไม่หวังกดว่ายังไงแล้วตอนนี้สอทองสอทองเริ่มจะตีเริ่มจะตีขึ้นมาแล้วเราดูด้วยพิษณุพิษณุก็ไม่ยอมเลยต่างคนต่างต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างยิงสอทองสอทองสอทอง
ว่าแล้วว่าแล้ววิษณุวิษณุสอสุทินมีจ่าสั่งลุยวิษณุสอสุทินมีจ่าสั่งลุยแล้ว
กอดแล้วเรือพิษณุกอดคอได้แซงแล้วกอดคอพายแรกแซงได้แซงแล้วแซงแล้วแซงแล้วก็พายหนีสอทองพายจี้พิษณุพายหนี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 เข้า เส้นชัย โอ้ย
สีตาลาบอกว่าปีนี้ก็ไม่ยอดยอไม่ท้อแท้หมายมั่นปั้นมือจะมาล้มแชมป์อย่างอย่างอย่างชาละวันได้หรือไม่ได้ได้ไม่ได้สีตาลาอัดคู่กี้จุดกี้ออดขออตชอรอแล้วสีตาลาขอขอขอเลขฝีพายมาไล่มาทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันสีทลาอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินไม่สนแล้วเว้ยต่างคนต่างตามสีทลาอยู่ฝั่งกันนี้ใส่เสื้อสีแหลงในเมื่อชาละวันชาละวันของนายกทันบุญมีนายกบุญมีทำยังไงผายมาตลอดสับมาตลอดผายมาตลอดท้ายเปิดตลอดดูที่เป็นฝอยกระจุยกระจายกระจุยกระจายจะหนีจะหนีสีทลาได้ตลอดนะฟังไว้หรือเมื่อบ้านใกล้เรือเกียร์สีทลาสีทลาจะทำยังไงสีทลาก็ไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้เหมือนกันนึกว่าชาละวันหนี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 แล้วจ้า
หนีเราจ้าชาละวันเริ่มหนีเราไว้เอาเราไว้สีทลาอยู่ในเราแล้วมันก็ต่างคนต่างกันต่างคนต่างมีต่างคนต่างยีคู่กีตัวสีดูหนีกันไว้ต่างคนไม่ยอมกันหัวเลยต้องคุณเสมอกันสีทลาเริ่มจะตีแรงแซงจะแซงจะแซงชาละวันได้หรือไม่ได้
ดู ที่ว่าชาละวันชาละวันจะสามารถครองแชมป์จะครองแชมป์สนามแห่งนี้ได้หรือไม่ได้มาตีตลาตีตลาอัดไม่เลี้ยงไม่ยอมจไม่ท้อแท้ใส่เสื้อสีเหลืองลองน้ำ
ว่าแล้วเรือดีทรสีธราบอกไม่ท้อไม่แท้ผาจี้ปีขึ้นมาสีธราสีธราผาจี้ชารอยชารอยไอ้ผันหน้าขาวปล่อยแล้วเปิดท้ายพายแล้วแสงหนี
ตีตลาอัดมาแล้ว
หนี
หนีหนีหนีเข้า
หนีหนี
เส้นชัย
เส้นชัย เอาเข้าแล้วตะพัน
ขมิตกับปดาทองดูด้วยยอดพิษณุจะหนีพ้นไม่พ้นจะสามารถของแชมป์เป็นปีที่สองได้หรือไม่ตอนนี้หัวเรือยุทธการยุทธการนาวายุทธการนาวาโผล่ขึ้นมาก่อนติดตามด้วยยอดพิษณุดูที่ว่ายอดพิษณุฝีพายจากปดาทองจะหนีพ้นไม่พ้นยอดพิษณุใครดีใครอยู่ยุทธการนาวาหูตาลายน้ำเข้าตาจำหน้าจำตากันไม่ได้ใส่กันมาเต็มพิกัดพ่อแม่ให้มาเท่าไรใส่เต็มพิกัดอัดกันมาเต็มที่
อัดกันไปอัดกันมาอัดกันไปอัดกันมาดูที่ว่าเด็กยุทธการนาวาอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินฝั่งกันนี้น้ำเป็นฝอยกระจุยกระจายแล้วไว้พิษณุอยู่ฝั่งกันโน้นดูว่าต่างโขนต่างอัดต่างโขนต่างอัดไม่มีใครผ่อนแล้วไว้ตะไลโค้งแล้วตะไลโค้งออกมาแล้วยุทธการนาวาเอาอยู่ไหมยุทธการนาวาหันหัวแล้วเอาอยู่ไหมอยู่ไว้เอาอยู่ไว้ตอนนี้พิษณุพิษณุก็ตั้งงาตั้งหนากลมตากลมตาตับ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 ไม่ได้เงยหน้าหมอใครแล้วท้ายก็กลมหน้ากลมตาเปิดเอาไว้ต่างโขนต่างเปิดต่างโขนต่างเปิดดูแล้วว่ายุทธการนาวาจะหนีมาแล้วนะจะบอกให้
เอารวยจะดีได้หรือไม่ได้ยุทธการนาวาเริ่มจะตีแรงทางหนีเลยเอารวยพิษณุก็ยอมจะไม่ได้นะต่างคนต่างกันต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างก็ยิงคู่กีดูดีดูดีดูดีกันมาเอาเลยต่างคนต่างเปิดกันเต็มที่บี้กันเต็มแรงแล้ว
เอาน้องตามสายตาในขณะนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายยุทธการจะไล่ตะคุบทันไม่ทันดูตามสายตาหัวเรือยังคู่กี้จูจี้ยังดูไม่ออกอีกสิบเมตรสุดท้ายจะผ่านเส้นสุดท้ายยุทธการยุทธการยอด
กอดคอได้แซงได้หรือได้กอทัพเรือยุทธการนาวาพาจีบีมาพี่มาพิษณุนาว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 าโอ้โห นิดเดียว
น้ำเงินค่ะยุทธการนาวาเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ครับ
ศรีตลาก็พยายามจะพายเบียดพายบี้พายเสียดพายแทรกดู
สีน้ำเงินนี่ตาโขนตาขากันฝั่งโน้นสีทลาของหลวงพ่อรองหลวงพ่อรองกับท่านนายกบุญมีอยู่ใกล้ๆกันดูที่ว่าตาโขนตาปังตาโขนตาขาตาโขนตาวิ่งหนาเป็นหัวใจจุยอาจารย์ที่แน่ชาววันตะผันเปิดแล้วตะผันตะเปิดเปิดแล้วไปตาโขนตาเปิดตาโขนตาเปิดตาโขนตาบี้ตาโขนตาขยี้แล้วนะจ้าจะบอกให้
เอาเลยต่างคนต่างตีต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างเปลี่ยนต่างคนต่างเปลี่ยนต่างคนต่างตีคู่กินดูดีดูดีกันมาเอาเลยชาววันชาววันอยู่ในร้านน้ำเจอกับศรีตลาศรีตลาก็ไม่ยอมแล้วผ่านทีละตามมาใหม่ต่างคนต่างเปิดเต็มที่มีกันมาเต็มแรงมาตีตามไปหัวเลยคู่เสมอเสมอกันแล้ว
เราไม่ว่าแล้วชาละวันชาละวันอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงคนพยายามจะแทงดีแต่จะหนีรอดตลอดปลอดภัยไม่ได้ในเมื่อสีตาดาสีตาดาจะตะคุบแต่ตะคุบทันหรือไม่ทัน
ที่ว่าจะหนีพ้นไม่พ้นสีตาดาจะถูกชาละวันยับไปยับชาละวันไล่ตะคุบจะทันไม่ทันทันไม่ทันหาที่สุดท้าย
เรือดีนะว่าชาละวันกดได้แสงได้ได้แสงได้หรือได้สีดีชาละวันดีดีชาละวันไปดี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 
ใช่
โอ้ย เป็นศึกยืดเยื้ออีกแล้วครับพี่น้อง
มีน้ำสามอีกแล้ว
สายเลือดคู่นี้ ผลการตัดสินเรือที่ชนะในเที่ยวนี้ร่องน้ำแดงสี
โอ้ย
แม่
ศึกสายเลือดยืดเยื้อ
ต้องมาจับฉลากเที่ยวที่
อีกหนึ่งเที่ยวฮะ
โอ้โห
ครับขอให้ตัวแทนเรือตะพู มาที่จุดกรรมการครับเพื่อจับฉลากสายน้ำพายที่ที่สามศึกยืดเยื้อโอ้โห
จากกำแพงดินได้หรือไม่ในเมื่อเพชรสยามเพชรสยามอยู่ในร่องน้ำแดงดูว่าเพชรสยามทำท่าจะพายลื่นไหลหนีออกมาก่อนแต่ว่าจะหนีพ้นไม่พ้นเพราะว่าผีพายเพชรสยามพายโดยทีมงานเฉพาะกิจเฉพาะกิจพายเพชรสยามอยู่ในร่องน้ำแดงตอนนี้ทั้งคู่โผล่โค้งมาแล้ว
ไหลโค้งมาแล้วดูสิว่าเพชรสยามอยู่ฝั่งขนนดูสิว่าน้ำมันฝอยกระจุยกระจายต่างคนต่างอัดต่างคนต่างอัดท้ายเปิดแล้วไม่จะไหลโค้งแล้วจ้าโค้งมาแล้วโค้งมาแล้วยุทธการนายาดูฝั่งน้ำเงินอยู่ฝั่งคันนี้อยู่ฝั่งคันนี้ยุทธการนาวาบอกแล้วผมเห็นแล้วทางในเว็บไซต์ท่านพายตายตายยุทธการนาวาพายแบบนี้ใครเห็นก็ต้องพายแบบนี้ดูที่ว่ายุทธการนาวาตับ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 น้ำเป็นฝอยกระจุยกระจายในเมื่อเพชรสยามก็ไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้มันก็มันเย็นแล้วมันเย็นแล้วจะท้อได้ยังไงต่างคนต่างอัดต่างคนต่างมีแต่รู้ใครหนีหรือใครเจ้
ไม่รู้ว่าใครหนีหรือใครจี้เพชรสยามจากกำแพงดินนู้นนี่หมาดีเหลือเกินเข้าชิงชนะเลิศแต่ยุทธการนาวารู้สึกว่าจะพายสบายเลยพายแรงแซงหนีอยู่ยุทธการนาวาพายแรงแซงหนีแต่เพชรสยามบอกว่าจะกอดได้แซงได้หรือไม่ได้
แซงได้หรือไม่ได้เพชรสยามอยู่ร่องน้ำแดงทำท่าจะป้อแป้ป้อแป้นี่มายุทธการนาวาเปิดใบพายเปิดใบพายแสงหนีแสงหนีแสงหนีหนีพ้นไม่พ้น
แล้วสไตล์การพายของกองทัพเรือจ้วงยาวสาวลึกพายแบบน้ำๆแต่ว่าจ้วงยาวสาวลึกหนึ่ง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 ยุทธการหนีแล้ว
กอดแล้วกอดแล้วกอดแล้วกอดคอได้เริ่มพายแรงแสงหนี แสงหนีสาวหนีแล้วก็บอกว่าแม่สาวแก้มเรือ ทหารเรือชนะแล้ว
ครับ ก็คงจะเป็นคำตอบ ผลการตัดสินเรือที่ชนะในเที่ยวนี้ได้แก่เรือร่องน้ำน้ำเงินยุทธการนาวา
ครับ ฮะ ครับเราจะชมเรือ
ลากไว้ทั้งสองลำไหวไหมใช้เรือกี่เครื่องเครื่องเดียวเหรอ
ครับกันแล้วก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้พบกันที่วัดท่าล่อครับ
ครับ
ยังอยู่ยังแน่นปึกนะครับไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน
ครับเราต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวกำแพงดินครับ ท่านตกแต่งทำสาวใหม่เรือเพชรสยามทำเท่าไรก็วิ่งเท่านั้นครับ ก็ปรากฏว่าประสบผลสำเร็จใช้ได้ครับเรือเพชรสยาม
ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้ยุทธการนาวาค่ะ
นนโอ้โหมุมโน้นตบกันบลึ้มเลยและยกนิ้วให้อีกต่างหากเอาแล้ววะ มีเฮ
ไม่ทราบว่าเข้าเทียบทุนหรือยังเรือยาวเล็ก ชิงชนะเลิศเที่ยวที่สามยังใช่ไหมครับ ก็ขอให้ชาละวันสิงห์ลีโอสาม กับศรีธารา เข้าเทียบทุนได้แล้วจ้า ศรีธาราจะอยู่ร่องน้ำแดง ชาละวันสิงห์ลีโอสามร่องน้ำน้ำเงิน
เหลือเทียบทุนหรือยังครับ ถูกต้องครับ
เอาละครับพอปล่อย
เรือเทียบทุนแล้วปีไหวคร
ระหว่างเรือดีศรีธราจะชี้ชะตากับชาละวันสิงห์ลีโอตำบลทะเลาะยกทัพเจอตำบลไผ่ขวางตำบลหยุด
ู
ระหว่างตำบลไผ่ขวางครับให้การสนับสนุนโดยนายกกำนันบุญมีแก้วกำพล เออ
ท่านนายกบุญมีแก้วกำพล
สนับสนุนครับ เป็นผู้จัดการเรืออีกด้วยชาละวันสิงห์ลีโอสามอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินคู่นี้ผัดแพ้ผัดชนะมาคนละหนึ่งเที่ยวโอสามตอนนี้หน้ามืดหูอื้อตาลายกันทั้งคู่เพราะว่าฝันไม่เลี้ยงพ่อแม่ให้มาเท่าไรใส่กันเต็มพิกัดซัดกันมาตาลายตาลายด้วยกันทั้งคู่
สไลด์โค้งมาแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเป็นคู่จะปิดอะไรไหมจะปิดเรือสามสิบเลยไม่เดี๋ยวสีทลายเห็นไหมมองเห็นแวบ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 มันมืดแล้วจ้าสีทลาสับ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 น้ำเป็นไฟกระจุยกระจายเหมือนตอนซ้อมเลยเว้ยเหมือนตอนซ้อมเลยเว้ยแต่นี่มันแข่งจริงชิงถ้วยพระราชทานสีทลาจะทำยังไงในเมื่อท้ายชาละวันท้ายชาละวันก็เปิดใจต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างระเบิดน้ำแล้วจ้า
ระเบิดน้ำแล้วจะได้เวลาซ้อมของศรีธาราแล้วเว้ยผมซ้อมตอนแล้วเนี่ยแต่ชาละวันนั้นซ้อมตอนบ่ายสองมาดูที่ว่าชาละวันเลยชาเอ๋ยชาละวันจะทำอะไรมาอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินศรีธาราศรีธาราใส่เสื้อสีส้มพายแรงแซงนี้แต่ชาละวันว่าจะกอดได้แซงได้หรือไม่ได้
แซงได้หรือไม่ได้สีธาราสีธาราอยู่ร่องน้ำน้ำเงินอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเปิดไฟแรงจะแซงหนีแซงหนีชาละวันไล่จี้ไล่จี้ทันหรือไม่ทัน
ดูที่ว่าอะไรที่จะทันไม่ทันดูตามสายตาในขณะนี้สีธราเรือหนีจากท่าล่อเริ่มจะหนีจะหนีพ้นไม่พ้นพญาชาละวันชาละวันนั้นไล่ตะครุบทันไม่ทันทันไม่ทันชาละวันชาละวันเริ่มจะมีแล้ว
แล้วหนีแล้วมาดูที่ว่าชาละวันกอดคอได้ไหมชาละวันกอดคอได้ไหมชาละวันจะไปไหนแสงหนี
หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปสีทลาหนีไปหนีไปหนีได้หนีไปชาละวันจี
ชาละวัน ชาละวัน
สีทลา
ชาละวัน
ทาลา
สีธาราพวน
โอ้เส้นชัย มีเฮครับมีเฮ มีเฮคนภาคกับมัน
ครับใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆครับพี่น้อง
อุ้ย replay แล้วตอนนี้ replay อยู่
อุ้ย
ตัดสินเรือที่ชนะ ได้แก่เรือ
เรือ
เรือ แม่ อ่อนใจ
เรือที่อยู่ร่องน้ำร่องน้
ล่องน้ำ
น้ำ น้ำเงินน้ำเงินครับชาละวันสิงห์เรียวสามครับเป็นเรือชนะและจะเป็นแชมป์ถ้วยพระราชทานปีที่สอง
ครับ
คือปีนี้
แม่ประสบผลสำเร็จเอาอีตอนมืดนี่เองชาละวัน
ครับ ยุทธการนาวากับเพชรสยาม
ได้เวลาซ้อม
ว่ายังไงครับ เพชรสยามว่ายังไงครับผม เพชรสยามกับยุทธการนาวา
ครับ
ครับจนทุนเรียกยุทธการนาวากับเพชรสยามขึ้นไปด้วย
ครับ ขอให้เรือยุทธการขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปเลยครับ
อ่าเขา
อ๋อ นายน้อยป่าฮะ
อ่านี่นะเพชรสยามมานี่นะใช่ไหมใช่ไหม ผู้จัดการเพชรสยามป่ะ
ครับกลับไปแล้วครับ
เที่ยวเดียว
ขอบคุณครับทีมงานเพชรสยาม
ครับ ครับขอบคุณครับเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวกำแพงดินครับ
ครับ ขอบคุณครับแต่ก็เป็นอันว่าเรือที่ได้ครองถ้วยพระราชทานประเภทเรือยาวใหญ่ก็ได้แก่เรือยุทธการนาวาเป็นคำตอบสุดท้ายครับพี่น้องโอกาสหน้าปีหน้าก็มาพบกันใหม่ครับ เสาร์ที่ สองของเดือนสิงหาก็มาพบกันที่สนามวัดบึงตะโกน นะในงานแข่งขันเรือยาวครับก็ขอขอบคุณท่านผู้จัดการเรือและฝีพายเรือพร้อมด้วยกรรมการและท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ขอตัดไปยังกองอำนวยการเพื่อจะได้ มอบถ้วยรางวัลต่างๆและก็ทีมเรือก็ส่งตัวแทนไปรับถ้วยพระราชทานฮะแล้วก็แต่งตัวให้สุภาพด้วยนะครับที่ศาลาจตุรมุขครับขอบคุณครับสวัสดีครับ